ถักถ่ายสบายดีคือเขานะพี่น้องมื้มอนี้วันวิวใส่กับดักนูอีกตืมนะมื้มอนี้อากาศหอนร้ายพี่เอาเสื้อใหญ่ก็คือเกาเนี่โตห้อยคือเกาตักกระเตนชอลาดาคือนี่ใส่จังสีเอาเป็นว่ารอทาเบิ้งเอาขี้เฟืองคือเกาทมมันนะเรอทาเบิ้งเด้อว่าอันนี้เป็นสูตรไหมเปลี่ยนจังสีจังสีพี่น้องคือเกาคือเกา่ใส่จังสีรอทาเบิ้งพี่น้องมันมีกลอมันจากนั้น เอาอันนี้คือเก้าพี่น้องนี่เอาตัวนี้ไปกุ้มไปพมมันตัวนี้ะนะเอาเอาไปรอท่าเบิ้งน้ากันเด้อพี่เดียววนวิวสิไปปะไปยม้มได้ฝากได้ต้อนให้พี่น้องได้เบิ้งคือว่าจะถือหรือบ่ถืออียงต่างๆขอเวลาใส่กับกันก่อนเดียวมือ่นวิวสิไปปะไปยม้มได้ฝากได้ต้อนให้พี่น้องได้เบิ้งเด้อโอเคไปตอนนี้กำลังทีสิไปปะไปย้ำรอรุนเบิ่งนํำกันเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยอยู่นี่บนใส่กันโอ้พี่น้องโอ้ โอ้โอ้มาอยู่มาอยู่ลังไหมวันวิวใสสองลังได้อยู่นี่นะนี่โอ้โอพี่น้องโอ้สองตู้สองตู้พี่น้องโอ้แมนแต่ตัวใหญ่อันนี้ตัวแม่พี่น้องอันนี้ตัวแม่อันนี้ตัวผู้ตัวใหญ่ใหญ่กันเลยพี่มาอยู่มาอยู่มาอนี่น่ะได้กินปิงนู u, นง่ยูย่พี่น้องอยู่ให้ยู่นะคือเก้าพี่นอเตัวบนไม่ไปตัวบนลไม่ thức bó ô uh, phía nông bó cắp Nhiều sáy nè Uuuu uh, Uuuu uh, Uuuu, uh, phía nông Uuuu Uuuu Mình đứng khuyên mơ á phía Nè Uuuu Nè nè Đại dũ phía nông nè Nè Bây bằng lăng máy Lò luôn và trả thức lửa bó Uuuu uh, ได้ยูได้ยูไดยูเนี่ยพี่น้องมันยูเนี่ยเนี่ยเขาเขาเซอร์บนโอ้โตใหญ่ๆกันเลยอย่างซี่แหละปีงเสบนะโอ้หลายโตยูมือนี่นะเนี่ยคอยยูนี่มันมีหูนะพี่น้องมันมีหูมันก็เลยว่าเลือกใส่อยู่สิมีกระมานอยู่ดิพี่น้องจังไรเห็นกับบเห็นกับโอ้เขาลักนี่บุจักนี่สอกเบิ่งดีดีด้วยถือข้างโอ้ ทางรุดพี่น้องถึกหางมันพี่น้องกี่ถึกผมฮู้พี่น้องอีกแล้วอีกแล้วฮียตัวน้อยพี่น้องเนีตัวอรกอร์โอ้จังซี่กระเซปพยายามครับรอลุ้นเบิ้งน้ำกันอีกต่อไปหลังไหมพี่น้องโอ้บเวีนกลับพี่ใช่โอ้เอาเวีนกลับเลวะมันเอาไปเลยโอ้พี่พี่พี่ว้า เถือจัดสิโ hey, อ้ถ oh, oh oh, ือมือมันพี่น้องโอ้โอ้มันหากกระถือได้นี่นะมันยังอ่อนอ่อนอยู่เนาะยังอ่อนนี่เป็นเซนี่ได้เรื่องอยู่ได้เรื่องอยู่มันอยู่มันอยู่มันอยู่ตอลังไม่พี่อลังไม่ไปกินปีงูยู่ได้ยุพี่น้องเนี่ยกลักกระเอียดปาทู kene dah... kene dah me hna gi men biao nya ka to me ka